เอาละสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วย ในวันนี้คุณอยู่กับผมไซตามะ แต่ว่าอายุผมเนี่ยกับปูนนี้แล้ว จะให้คุณผู้ชมเนี่ยเรียกไซตามะเหมือนเดิมก็คงไม่ได้ละ มันคงจะต้องตัดคำว่าไซออกเหลือแค่คำว่าตามะก็พอแล้วนะ เรียกผมว่าตามะละกัน และในวันนี้ที่ผมกลับมา ก็เพื่อที่จะมาย้อนวันวานให้หลานๆได้เห็น ในสมัยที่ตาเนี่ยยังเป็นหนุ่มๆอยู่เสียงก็จะหล่อเท่กว่านี้ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ไหวละย้อนไปนานมากตั้งแต่เกม One Punch Man เนี่ยเริ่มเปิดแล้วก็เรียกได้ ก็คือเมื่อประมาณ1 ปีที่แล้ว เอาละถ้าพร้อมแล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับตามะด้วย ถือว่าสงสารคนแก่ เอาละถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยละกัน
อาชเวบเมื่อสักครู่นี้เนี่ยคุณผู้ชมคงจะได้เจอกับคุณไซตามะแล้วใช่ไหมเอ๊ะไม่ใช่ต้องเรียกว่าตามะสิเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะแก่แล้วและในวันนี้ก็อย่างที่คุณตามะบอกไปในตอนต้นคลิปว่าเราจะมาเล่นเซิร์ฟเก่าหรือว่าไอดีแรกของเกม One Punch Man The Strongest ซึ่งคลิปล่าสุดที่ผมเคยทำไปของเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปลาก่อนเซิร์ฟเวอร์113แล้วเราเนี่ยก็ไปเล่นเซิร์ฟใหม่ที่เซิร์ฟ12ใช่ไหมแต่ว่าอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะครับคือผมเนี่ยก็เสียดายไอดีนี้มากๆนะครับซึ่งผมก็จะไม่ขายแล้วก็ไม่เอาไปทำอะไรนะผมจะเก็บไว้เอาไว้ดูต่างหน้าเอาไว้ตอนที่ผมมีลูกเนี่ยผมก็จะบอกให้ลูกผมฟังว่าวันหนึงเนี่ยพ่อเคยได้เล่นเกม One Punch Man เนี่ยเซิร์ฟเวอร์ที่113นะซึ่งลูกก็จะบอกว่าเรื่องของพ่อมันก็จะครบ1ปีที่ผมไม่ได้เล่นเซิร์ฟนี้ละตอนนี้คิดถึงสุดๆอยากจะรู้ว่าถ้าไม่ได้เข้านานขนาดนี้เนี่ย1ปีเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะฮะโอ้โหนี่ไงคุณผู้ชม Hero Return ยุติธรรมคงเดิมอย่างนั้นเหรอไม่เจอกันนานแต่ว่ายังไม่ลืมกันห่างหายไป332วันซึ่งปีนึงเนี่ยมันมี365วันใช่ไหมผมจำได้เว้ยช่วงที่ผมเลิกเล่นไปตอนแรกๆเนี่ยผมยังมีการเข้ามาเช็คเซิร์ฟเวอร์นี้แต่ว่าผมไม่ได้เล่นนะมันก็เลยห่างหายไปแค่332วันเท่านั้นเองพวกเราได้เตรียมของรางวัลไว้ให้คุณแล้วรับไว้สิแจกเยอะจนไม่สามารถใช้หมดได้เลยแล้วก็มีเหมือนรางวัล login return นะคุณผู้ชมซึ่งเราก็ต้องเล่นทุกวันละต่อจากนี้ถ้าเล่นทุกวันเนี่ยครบ14วันก็จะได้ของหมดนี่เลยนะนี่ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยตรงนี้ก็ได้เยอะเหมือนกันนะฮะกดรับไปเลยแล้วก็โบนัส2สัปดาห์คืออะไรอ๋อคุณผู้ชมก็คือไอ้พวกกิจกรรมตรงนี้เนี่ยถ้าผมเล่นนะผมจะได้รับรางวัลเป็น2เท่าเว้ยเป็นจำนวนเวลา13วันแล้วก็เหมือนจะมี quest อะไรให้เราทำด้วยก็ไม่รู้นะฮะเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะกลับมาเล่นใหม่เนี่ยก็น่าจะมีอะไรทำเยอะเลยแจกเพชรแจกของและที่ขาดไม่ได้เลยคุณผู้ชมกลับมาเล่นใหม่ก็ยังมีแพ็คคัดพิเศษให้ด้วยเติมเงินได้รับของเยอะจัดๆนี่กลับมาเล่นใหม่ยังจะอุตส่าห์เอาแพ็คเติมเงินมาให้อีกนะขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวเราลองกดไปดูจดหมายกันดีกว่านะครับว่าไอ้ข้าวอันเนี่ยที่อยู่ในตู้เนี่ยมันคืออะไรกดรับทั้งหมดเลยเฮ้ยคุณผู้ชมผมไม่ได้ on ต้อง1ปีผมได้ของแค่นี้เองเหรอเนี่ยในจดหมายโอ้ไม่นะเอาละเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูตัวละครของผมกันบ้างดีกว่าว่าทำไมผมเนี่ยถึงเลิกเล่นเซิร์ฟเวอร์ดีนะและนี่ก็คือตัวละครในทีมหลักของผมเอง คุณผู้ชมก็จะเห็นได้ว่าผมยังเล่นเป็นคอของจักรพรรดิเด็กอยู่เลย เพราะว่าตอนที่ผมเลิกเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้ไปเนี่ย ผมเลิกเล่นไปตอนที่ซอมบี้แมนมันเข้ามาเว้ย แต่คุณผู้ชมดูนี่นะ ตัวละครที่ผมมีอยู่ตอนนี้เนี่ย คือตัวละครเริ่มแรกของเซิร์ฟเวอร์อื่นๆเลยนะ เรียกได้ว่าเป็นฮีโร่ที่คลาสสิกที่สุดเลยก็ว่าได้ อย่างเช่นจักรพรรดิเด็กโกลเด้นบอลทัตสึมากิอาชูราคาบุโตะซูเปอร์ดาร์กชายอะไรประมาณนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวละครคลาสสิกที่เริ่มต้นของเกมนี้เลยนะ จริงๆเนี่ยถ้ามีอะตอมิกซามูไรเนี่ยจะดีมากๆเลย และนี่ก็คือพลังของอดีตทัตสึมากิอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ พลัง 655,565 ไหนดู status ของอดีตอันดับหนึ่งหน่อยสิ พลังโจมตี180,000หรือวะน่ะ HP 800,000 ความเร็ว 386 แต่ว่าก่อนเลิกเล่นเนี่ยผมก็ทำขึ้น 5 ดาวไว้ด้วยนะ เอาเรื่องเหมือนกันว่าโปเต้ นี่มีไอเทมเฉพาะ 3 ดาวด้วย ตราเฉพาะก็ 3 ดาวอ๋ออุปกรณ์ก็เป็น meta เก่านะคุณผู้ชม meta ความเร็วนะครับ เน้นโจมตีความเร็วหมดเลยเห็นไหม3ชิ้นมีโจมตีป้องกันไปด้วยว่าชิ้นหนึ่งแต่ว่าเป็นอุปกรณ์สีทอง ส่วนการ์ด buff เนี่ยตอนที่ผมเล่นตอนนั้นอ่ะมันยังไม่มีเว้ยผมก็เลยไม่มีการ์ด buff ใส่ให้กับทัตสึมากิและก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเจ้าด้วงอาชูราคาบุโตะเมื่อก่อนนะคุณผู้ชมมันโคตรเก่งมันโคตรจะ OP เลยเรียกได้ว่ามีด้วงแค่ตัวเดียวเนี่ยก็สามารถที่จะเอาชนะทีมอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ6ตัวได้เลย คือแบบปั้นด้วงไปเลยตัวเดียวให้เขาตีมาแล้วก็โดนสะท้อนตาย แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีใครเขาใช้กันแล้วล่ะอาชูราคาบุโตะ ไหนดูซิว่าเลือดเท่าไหร่เลือด1ล้านอะไรวะตัวแท้งเลือด1ล้านแต่ทัตสึมากิเลือดต้อง830,000อุปกรณ์ HP ความเร็วเหรอใส่มาทำไมวะเนี่ย HP ความเร็ว อะไรของนายวะเนี่ยโปรเต้เมื่อ1ปีที่แล้วอุ้ยแต่ว่าโกลเด้นบอลผมปั้นไป6ดาวเลยเว้ยคุณผู้ชมเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยที่รันทดมากๆเลยของไอดีนี้เนี่ยคือไม่มีตัวดำเลยแม้แต่ตัวเดียวแต่ว่ามีเมลสกาดนะเว้ยทำไปเล่นไปมีเมลสกาดแต่ว่าไม่มีตัวดำสักตัวไหนมาดูซิตรงอันดับนะครับว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหไม่ได้เล่นนานมากพลังของแต่ละคนเนี่ยเขาเท่าไหร่กันแล้วว้าวนี่หรือคือพลังอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งพลัง32ล้านเฮ้ยซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยผมว่าพลังเขาใกล้เคียงกันดีนะอันดับ1อันดับ2เนี่ยต่างกันนิดหน่อยอันดับ3ก็ต่างกันนิดหน่อยผมว่ามันคงรวมเซิร์ฟเวอร์มาเยอะแล้วล่ะพลังมันก็เลยพอๆกันแบบนี้เพราะว่าเซิร์ฟ12ที่ผมเล่นเนี่ยมันไม่ได้มีการรวมเซิร์ฟเวอร์กันนะแล้วดูตัวเอง <laughs> ไปอยู่อันดับที่ 1,595 ไปทำอะไรตรงนั้นวะนะโปเต้ตัวละครสุดเก่ง 1,656 เฮ้ยแล้วดูอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์นี้ตัวละครสุดเก่งปั้นเป็นหมาเฉยเลยโอ้โหดูดิไม่มีใครเขาปั้น Watch Dog Man กันเลยนะเนี่ยโอ้ย Watch Dog Man เลือด10ล้านเอาละคุณผู้ชมเดี๋ยวเรานะครับจะเอา ID เนี่ยที่ไม่ได้เล่นมา1ปีเนี่ยมาไต่อันดับในลานประลองกันดีกว่านะครับว่าเราจะสามารถไต่ไปได้ถึงอันดับที่เท่าไหร่เว้ยนี่แหละไต่ลานประลองด้วยทีมนี้แหละตำนานแห่ง meta ความเร็ว The Best จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งและคือดูพลังแต่ละคนคุณผู้ชมและมันปั้นตัว <laughs> อะไรของเขาวะน่ะเอาละกดท้าสู้เจ้านี่ไปเลยเจ้ากอริลลาไซบอร์กน่าจะได้รู้ซึ้งถึง meta แห่งความเร็ว เอาล่ะคุณผู้ชมซึ่งผมได้เรียง combo มาดีมากๆเลยเมื่อก่อนดีมาถึงครับจักรพรรดิเด็กเปิดไปครับแขนจักรกลโอลหมานครับแล้วก็ตายไปถึง2ตัวเป็นไงเรา meta ความเร็วตามไปด้วยมันทองก็ไปยิงหนังสติ๊กเข้าไปตาแตก 780,000แล้วก็แตกหมดตี้ระดับขึ้นมาพันกว่าโอ้โหสุดจะจัดเลยไอดีนี้เป็นไงไอดีระดับตำนานคุณผู้ชม one turn kill นี่สู้กับคนนี้ดีกว่าพลัง 902,000อ้าวจักรพรรดิเด็กเหมือนกันด้วยอย่างนั้นเหรออย่างนี้สิค่อยสูสีหน่อย เอาละนะครับมาถึงก็เหมือนเดิมเขาจักรพรรดิเด็กเปิดไปครับจากกดอลมานชัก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 แล้วใน skill ไปติดบทขยี้3ตัวทำ damage ไป500,000ยิงสติ๊กตาแตกเป็น1,100,000 damage ระเบิดไปอีก1ทีติดประโยโทและตามด้วยทัตสึมากิครับอาวุธ3ดาวฟูยไคเกียเตแล้วก็ลงไปครับโลกทั้งใบมอบไปเธอคนเดียวแล้วก็แตกไปโอ้โห one turn kill ยังโหดเอาล่ะคุณผู้ชมคนต่อไปนะครับที่ผมจะสู้ก็คือคนนี้ซิลิฟูพลัง2 ล้าน 3กับ2 ล้าน 4แล้วดูเขาดิเล่นเป็น meta ตอนซอมบี้แมนนะนี่แหละคุณผู้ชม meta นี่แหละที่ทำให้ผมเลิกเล่นเดี๋ยวผมจะมาล้างแค้นคืน meta นี้ มาครับคุณผู้ชมไม่เธอผมก็เร็วกว่าเขานะเพราะว่า meta จักรพรรดิเด็กเนี่ยจะต้องเน้นความเร็วโจมตีอยู่แล้วแล้ว skill ultimate ไปครับ450,000แล้วก็ติดบวกขยี้ไปถึง1ตัวติด stun ไปอีก1โดนเขาสับไป1ทีตีดูสีทองไปแล้วก็บอลทอมยิงเข้าไป900,000คุณผู้ชมแล้วติดบวกขยี้ไปอีก4ตัวแล้วก็ทัตสึมากิครับลง ultimate สุดรุนแรงแล้วก็จังหวะนี้เท่าไหร่2 ล้าน 7ครับตายไปถึง2ตัวครับแถวหลังแล้วก็ระเบิดใส่มา1ทีโดนสับไป1รอบตามมาด้วยซอมบี้แมนครับฟื้นขึ้นชีพขึ้นมาเอ้าซอมบี้แมนเขาเรียงความเร็วมาไม่ดีนะถ้าสับแบบนี้เนี่ยเขาจะไม่ได้คอในการใช้แล้วก็นี่ครับปัดฮุกอาชูราคาบุโตะงัดท่วงเข้าไปครับและคืองัดด้วงเข้าไปโดนสะท้อนตายเองแล้วก็โดน ultimate มาต่อครับของเจ้ากาโร่ติดกระดูกแต่สีทองไปถึง3ตัวโดนซัดไป1หน้ากากหวานแล้วก็โดนเขางัดมา1รอบครับหน้ากากหวานก็เข้าไปซัด1ดอก2ดอก3ดอกแล้วก็ลงไปนอนเทงเต้งคุณผู้ชมเอาละครับมาเริ่ม turn ใหม่ครับจักรพรรดิเด็กเข้าไป skill ultimate เหมือนเดิมครับตีบวกขยี้ไป3ตัวโดนสะท้อนคืนมาแต่ว่ามีทัตสึมากิครับลง ultimate ไปแล้วก็โดน damage เท่าไร1.2 ล้านคุณผู้ชมไม่ตายโดนสะท้อนมาแตกเฮือด้วงล่วงไหมโอ้โหด้วงล่วงเป็นมะม่วงเลยพลังห่างกันต้องเกือบล้านแต่สู้ไม่ได้ เอาเรามาลองดูใหม่มาแก้แค้นอีกครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมผมไปเพิ่ม speed มานิดหน่อยแล้วก็ skill ultimate ไปครับมาถึงจากพอดี skill ไปติดบวกขยี้ไป2ตัวติด stun ไป1แล้วเขาสับมา1ทีการโร่ติดดูสีทองไปตามมาด้วยบอลทองบอกเขายิงเข้าไปติดบวกขยี้เพิ่มมาเป็น4แล้วโดนสับเขาคืนมา1ทีแล้วก็ทัตสึมากิฟุยไคเกียเต้ลง ultimate สุดน่ารักสุดคิมุจิโอ้โห2,800,000ครับแตกไปถึง2ตัวเหมือนเดิมเป๊ะๆนี่มันภาพเดจาวูเลยนี่หว่าแล้วก็จะโดนด้วงสะท้อนตายใช่ไหมนี่โดนเขายิง ulti มาครับเรียบร้อยไปครับเจ้าบอลทองของเราแล้วด้วงผมก็งัดด้วงเขาตายหรือเปล่าอู้ถ้างัดด้วงตายแบบนี้ไม่มีสะท้อน damage อย่างแน่นอนแล้วก็การโร่เขา ultimate มาครับ980,000หรือว่า98,000เอ้ยทุย98,000ไม่มีที่ไหนแล้วโปเต้หลอนน่าจะหลอนแล้วตอนนี้เอาละครับมาเริ่มรอบใหม่จากกระพันเด็กผม skill ไปเหมือนเดิมคุณผู้ชมรอบนี้เนี่ยมีแววว่าจะชนะมากๆติดบวกขยี้ไป2ตัวครับตอนนี้เขาสับคือมา1ทีจากว่าเด็กตายไปแต่ว่าทัตสึมากิตัวหลัก damage ของผมยังอยู่แล้วก็ลง ultimate ไปโลกทำไมมอบไปเธอคนเดียวแตกไปหนึ่งแล้วก็โดนซอมบี้แมน ulti มาครับแล้วโดนสะท้อน damage ไปแล้วด้วงผมก็งัดฮิวเลือดโอ้โหเป็นไงยืนแทงแถวหน้าแบบเอาไม่ลงเอาละคุณผู้ชมแล้วก็มาเริ่ม turn ใหม่ครับทัตสึมากิก็ ulti ไปแบบชิวๆทำฝั่งเขาแบบว่าปลิวๆชนะไปแบบว่าชิวๆซอมบี้แมนก็ไม่เห็นเท่าไหร่แบบนี้เรียกว่าสิวๆในที่สุดเลยครับเราก็สามารถชนะทีมซอมบี้แมนมาได้แล้วแต่ว่าก็อย่างที่บอกนะพลังมันห่างกันเป็นล้านเลยเอาละครับและถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้เนี่ยก็เหมือนเดิมนะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดกระดิ่งกับช่องผมด้วยเอาไว้เจอกันคลิปหน้าถ้ายังมีส่วนวันนี้เนี่ยผมโปรเต้คงต้องลาทุกคนไปก่อนและเจอกันเมื่อเราเจอกันไปละจุ๊บจุ๊บ